สวัสดีครับผมพบกับบ่าวจิอีสานใต้ Channel ครับ อันนี้ผมก็ซอยหอมแดงพี่น้องเลย หอมแดงนะครับผมวันนี้ หอมแดง หอมแดง ต้นหอม ผักชีครับผม ใส่สักสาม เนี่ย สาม ต้นก็พอ ใส่ รวมกันไปเลยครับ แล้วก็หอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อย อันนี้คือผักชีใบเลื่อยนะครับ วันนี้เราได้กุ้งมานะครับ นี่ครับนี่ฮาสิก้อยกุ้งนะครับสดๆ โดดด้งๆเลยพี่น้องเลย นี่ครับ มาชมกันเลยครับ ขั้นตอนทำเนาะการทำ ตอนแรกเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนนะครับผม ตามสูตรของไผของมันครับใส่ข้าวคั่วครับ ใส่หลายใส่หลายครับอืม แล้วเราก็จะตามด้วยพริกนะครับพริกก็จะเอาประมาณใส่ประมาณสองช้อน สองช้อนชานะครับเอาไม่เผ็ดมากครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปครับ บีบมะนาวลงไปครับผม โดดเลยพี่น้องเอ้ยโดดแล้ว จะขยงแล้วครับ โดดแล้วครับเริ่มโดดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ ต่อไปเราก็ใส่น้ำปลาแดกเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผม ใส่สัก ช้อน ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้ครับ ตามด้วยครับทีเด็ดครับ ผงนัวครับหนึ่งช้อนชา ไปพี่น้อง หยอดน้ำปลานิดนึงครับ ไม่เยอะครับ ต่อไปหางกะทิคนเงินพี่น้อง ครับ ข้าวคั่วน่าจะน้อยไปครับ ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเค็มบ่ อืม เดี๋ยวแล้วครับต่อไปเราก็จะใส่ผักเลยพี่น้อง ต้นหอมหัวหอมครับใส่ไปเลยครับ ครับผม อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ นะครับ ใส่ไปเลยครับผม สะระแหน่ครับ ใส่เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ ความกินครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยต่อไปฮะกับสีล่างครับ ล้างแตงล้าง ถั่วกันครับ ครับเสร็จแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจุดจวดพี่น้องจุดจวดครับ พร้อมผักครับ เสิร์ฟพร้อมกันเลยพี่น้อง ครับ สดๆเลยครับก้อยกุ้งครับวันนี้ครับ ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม นะพี่น้องจะค้ำครับก้อยกุ้งนัวๆยั่วๆครับ จวดพี่น้องจวด